สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาต่อกันที่ตอนที่สองของหนังสือเล่มนี้ The four hour workweek ก็จะพูดถึงเรื่องของขั้นตอนที่สองแล้วนะคะ ในขั้นตอนแรกก็คือตอเต่าก็คือการตั้งนิยามใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่สองก็คือกอไก่คือการกำจัดในรูปแบบของคุณทิมนะคะ ว่ากันง่ายๆเลยการกำจัดในแบบฉบับของคุณทิมก็คือเป็นการกำจัดเวลาที่ไม่จำเป็นกำจัดงานที่ไม่จำเป็นกำจัด คนที่ไม่จำเป็นด้วยนะคะ ซึ่งในหัวข้อสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คืออวสานการบริหารเวลาค่ะ เขาบอกว่างานบางอย่างต้องรู้ว่าอะไรมันควรไม่ควรทำนะคะ การทำตัวยุ่งเนี่ยมันคือหนึ่งในรูปแบบของความขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะวางแผน ขี้เกียจที่จะจัดการบริหารเวลานะคะ มีความจริงอยู่สองประการที่เราต้องเข้าใจก่อน ก็คืองานบางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่สำคัญ ต่อให้เราตั้งใจทำมันมากแค่ไหน มันก็ไม่ได้สำคัญขึ้นมาอยู่ดีค่ะ และอย่างที่สองงานบางอย่างต่อให้ใช้เวลาทำมันมาก มันก็ไม่ได้สำคัญขึ้นมาเหมือนกันค่ะ และในเรื่องนี้เนี่ยก็พอที่จะอ้างอิงกับกฎของพาเรโตได้ ถ้าพูดถึงว่ากฎ แปดสิบยี่สิบ บางคนอาจจะแบบอ๋อขึ้นมาเลยนะคะ หมายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์เนี่ยมาจากสาเหตุการกระทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างในประสบการณ์ของคุณทีมเองเขาเล่าเรื่องว่า แต่ก่อนเนี่ยที่เขาจะต้องทำงานเป็นเซลล์หรือว่าดีลกับลูกค้านะคะ เขาเสียเวลามากมายไปกับลูกค้าที่ไม่สำคัญ ลูกค้าที่ไม่ใช่รายใหญ่ค่ะ แต่เมื่อเขากลับมานั่งคิดดีๆแล้วเนี่ยเขาคิดว่าเขาน่าจะต้องไปจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นรายใหญ่ รายสำคัญ รายที่แบบ มี มี มีทุนน่ะ เอาแน่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าเขาปรับแผนมาใหม่ค่ะ ไปจับกลุ่มลูกค้าที่เฉพาะเลย แล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ ซึ่งนั่นทำให้ยอดขายจากเดิมของเขาเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าเขาได้เอาเวลาที่จะต้องไปจุกจิกกับลูกค้าที่เขาแทบไม่มีความหวังด้วยเนี่ย เอาไปใส่ใจให้กับลูกค้าที่เป็นรายสำคัญของเขาเนาะ ทำให้ผลงานเขาออกมาอย่างดีเยี่ยม อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างของกฎ แปดสิบยี่สิบ ค่ะ ทำน้อยแต่ผลลัพธ์เนี่ยมาก ก็คือต้องเจาะไปเลยว่าอะไรที่มันสำคัญ แล้วก็อะไรที่มันแบบใช่แน่ๆ ได้แน่ๆนะคะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของกฎพาเรโต แปดสิบยี่สิบ เนี่ย ในนี้เขาก็จะพูดถึงอีกกฎหนึ่งก็คือกฎพาร์กินสัน กฎพาร์กินสันเนี่ยจะเป็นเรื่องของเวลาและ deadline ค่ะ กฎพาร์กินสันเนี่ยพูดเอาไว้ว่างานบางอย่างมันจะสำคัญขึ้นมาถ้าเราเอาเวลาไปเชื่อมโยงกับงานนั้นนะคะ อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างงานชิ้นหนึ่งถ้าเราให้ deadline เลย หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องเสร็จ กับงานชิ้นอีกชิ้นหนึ่งที่ให้เวลาเลย เจ็ด วัน อาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องเสร็จ เชื่อไหมคะ บางอย่าง งานที่เป็นงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันยังออกมาได้ดีกว่างานที่แบบเราให้เขาไป เจ็ด วันอีกค่ะ เพราะว่า เจ็ด วันนั้นเนี่ย หก วันเนี่ยเราก็กุลีกุจอวิตกกังวลวางแผนโน่นนี่นั่นนะคะ หรือบางทีเราก็แบบผลัดผลัดมันออกไป แล้วก็ไปทำอีกทีคือวันสุดท้ายหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะถึง deadline นั่นแหละค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นเวทมนต์ของ deadline ค่ะ ผลงานบางอย่างที่มี deadline สั้นๆ ถ้านำมาใช้ดีๆเนี่ยบางทีอ่ะมันผลลัพธ์ออกมาเกือบจะเทียบเท่ากับงานที่แบบให้ deadline เขาไปอย่างยาวๆนะคะ เพราะว่าเขามักจะต้องใส่ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปในงานชิ้นนั้นให้มันเสร็จให้ทันเวลาให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจัดอันดับความสำคัญของงานที่กำลังทำอยู่และให้ deadline ที่กระชับสั้น แล้วก็ตั้งใจไม่วอกแวกค่ะ และอย่างต่อมาคือการกำจัดสิ่งขัดขวางและการมีศิลปะแห่งการปฏิเสธนะคะ ในหนังสือเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องเทคนิคการขายอันนึงของคุณทีมที่น่าสนใจมากเลย อันนี้เรียกว่าเทคนิค Puppy Dog Close นะคะ ก็คือเอ่อปิดจ็อบโปรเจกต์การขายลูกหมาอะไรเงี้ยเนาะ เอ่อเหมือนเวลามีลูกค้าเดินเข้ามาในร้านสัตว์เลี้ยงนะคะ ถ้าเขามองยืนดูลูกหมาตัวนั้นโอ้ลังเลจะเอาดีไม่เอาดีนะคะ เราอาจจะหยิบยื่นตัวเลือกบางอย่างนะคะ ให้เขาไปเลยค่ะว่าถ้าคุณสนใจลูกหมาตัวนี้นะคะ ลองซื้อไปเลี้ยงก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจค่อยเอากลับมาคืนก็ได้นะ ซึ่งคุณทีมบอกว่ามันน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยที่จะมีคนเอาของมาคืนค่ะ อันนี้ก็เป็นศิลปะที่ป้องกันการปฏิเสธของลูกค้าได้อย่างหนึ่งนะ แล้วก็มันมีศิลปะของการยืนกรานทางความคิดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ ยืนกรานเข้มแข็งพอแล้วก็ รู้จักปฏิเสธอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการสร้างทางเลือกให้ตัวเอง แล้วก็จะทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะมามาแหย่มเราได้นะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเด็กเล็กๆคนนึงที่โดนเพื่อนแกล้งในโรงเรียนโดนบูลลี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นเนี่ยยืนกรานต่อสู้สู้กับเด็กตัวที่ใหญ่กว่าที่มาบูลลี่เขาได้เนี่ย ก็ถ้าเกิดถึงแม้สู้ไปแล้วมันจะแพ้ก็ตาม แต่ว่าเด็กตัวใหญ่นะถ้าเกิดสู้แล้วมันเจ็บตัวมันเหนื่อยนะ มันก็จะแบบไม่ค่อยมายุ่งแล้วนะคะ แล้วก็การทำงานแบบชุดใหญ่รวดเดียวยาวๆไปเลยเนี่ย มันจะช่วยลดอัตราความวอกแวกได้ค่ะ บางทีการทำงานแบบร้อยชิ้นร้อยอย่างทีเดียวเนี่ย มันจะ ประสิทธิภาพออกมาได้พอๆกับเรามานั่งเล็มทำทีละอย่างทีละชิ้นนะคะ เพราะว่าความวอกแวกในหัวเรามันโดนแบบลดทอนลงไปค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้ความตั้งใจมากๆเลยนะคะ อันนี้จบขั้นตอนที่สองแล้วยังเหลืออีกสองขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่สามกับสี่เนาะ เล่มนี้อาจจะแบบนานนิดนึง แต่ว่าก็ค่อยๆอ่านค่อยๆสรุปตั้งใจมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะสำหรับหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้กรทำเพจที่ชื่อว่ากรอลอตอยู่ด้วยนะคะ เป็นเพจบน Facebook นะคะ ก็จะมีการอัพ quote หรือว่าบางทีพาไปเดินเล่นไป vlog หรือว่านั่งคุยเล่นๆระหว่างแบบสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดตามกันได้เจอกันได้มาคุยในนั้นกันได้นะคะ อย่าลืมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย